สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JohnGuiarHz สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแนะนำกิจกรรมแสงนวลเคล้าจันทร์ในส่วนของเส้นทางแห่งความอร่อย ใน part ของเส้นทางแห่งสายลมโชยอ่อนนะครับ ซึ่งวิธีเล่นนะครับและรางวัลก็จะคล้ายกับ part แรกเลย แตกต่างกันที่สถานที่ของการท้าทาย และก็อาหารแสนอร่อยที่เราจะต้องมอบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้ หรือว่ายังไม่ได้รับชม part แรกเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านขวาบน หรือว่าใต้ลิงก์นะครับของคลิปนี้เลยนะครับผม เริ่มแรกนะครับให้เรามาดูที่มอบอาหารแสนอร่อยนะครับ ให้ไปทำอาหาร ห้า เมนูนี้และส่งมอบเพื่อรับ buff นะครับผมพอ buff ของกิจกรรมนะครับจะทำให้เราเล่นการท้าทายได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันก่อนเลยนะครับผม เริ่มแรกให้เรา teleport นะครับมาที่เมืองมอนสตัดนะครับผม หลังจากนั้นก็ไปจุดที่สามารถทำอาหารได้เพื่อทำอาหาร ห้า เมนูนั้นนะครับ สำหรับบางเมนูนะครับที่เราไม่สามารถทำได้เพราะเราอาจจะขาดวัตถุดิบนะครับ อย่างเมนูที่ผมขาดวัตถุดิบจะเป็นเมนูนี้ วัตถุดิบที่ผมขาดจะเป็นแจมนะครับผมให้เราทำการหาซื้อวัตถุดิบนะครับในร้านค้าแถวนี้นะครับ อย่างร้านค้าตรงหน้าที่ผมไปตรงนี้ผมไปผิดที่นะ ตรงนี้ไม่มีขายต้องไปอีกร้านหนึ่งนะครับเนี่ยเราสามารถคุยเพื่อซื้อวัตถุดิบได้นะครับ แต่ร้านนี้ไม่มีขาย เดี๋ยวเราก็ไปอีกร้านหนึ่ง ซึ่งร้านที่มีขายจะเป็นร้านที่ใกล้ๆกับจุดทำอาหารเลยก็คือเราต้องไปคุยกับซาร่านะครับนี่พอคุยกับซาร่าปุ๊บเราก็จะเห็นว่าร้านของซาร่านะครับ มีแจมขายด้วยนะครับนี่ขายได้วันละสิบชิ้นนะคิดว่านะครับผมก็ซื้อมาเลยเหมาหมดเลยนะครับ หลังจากทำอาหารเสร็จสิ้นนะครับ ให้เราเอาอาหารทั้ง ห้า เมนูมากดส่งมอบนะครับผม เมื่อส่งมอบอาหาร สอง เมนู เราจะได้ buff สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากชนะการท้าทายนะครับ buff จะอยู่ได้ เก้าสิบ วิ ทับซ้อนกันได้ สิบ ครั้ง มอบอาหาร สี่ เมนู เราจะได้ buff เมื่อตัวละครของเราบินร่อน เราจะฮิวเลือดตัวเองได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในทุกวินาทีเลย แล้วก็เมื่อมอบอาหารทั้งหมดนะครับ เราจะได้รับรางวัลฮีโร่วิสสองอัน แล้วก็เงินอีก สองหมื่น กฎพิเศษนะครับผมใน part นี้นะครับ มอนตัวอื่นจะเพิ่ม buff ต้านทานกายภาพและธาตุให้กับหัวหน้า แถมยังฮิวให้กับหัวหน้าในทุก หกสิบ วิด้วยนะครับ ถ้ามอนตัวอื่นตายหมดเนี่ยหัวหน้าก็จะเรียกมอนตัวอื่นเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งชุด สูงสุดได้สองชุดต่อการท้าทาย และเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าร่วมการท้าทายได้เลย ระบบจะพาเราไปยังพิกัดสถานที่ท้าทายนะครับ ให้เรา teleport ไปยังจุดที่ใกล้ที่สุด อย่างผมก็ teleport มายังจุดนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปยังจุดตรงที่เป็นพิกัดท้าทายได้เลยนะครับ หลังจากมาถึงสถานที่ท้าทายนะครับ สังเกตที่เงื่อนไขการผ่านการท้าทาย คือการกำจัดหัวหน้าแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าเป็นการกำจัดที่ยากนะ เราต้องทำการจัดการกับลูกน้องมันก่อนนะครับ ไม่งั้นลูกน้องมันเนี่ยจะทำการเพิ่ม buff ให้กับตัวหัวหน้านะครับผม เป็นการต้านทานกายภาพแล้วก็ธาตุด้วยนะครับ แถมยังมีฮิวให้กับหัวหน้าด้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องฆ่าลูกน้องก่อน และหัวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ฆ่าง่ายนะครับ หลังจากนั้น จะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าเรายังกำจัดบอสไม่ได้ พอเวลาผ่านไประยะหนึ่งนะครับ หัวหน้าจะเรียกตัวผู้ติดตามใหม่หรือว่าเรียกลูกน้องออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมากำจัดลูกน้องของมันอีกครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้มันฮิวตัวหัวหน้านะครับ ถ้าลูกน้องมาตายหมดก็รีบกำจัดตัวหัวหน้าซะ หลังจากที่กำจัดการท้าทายได้แล้วนะครับ เราต้องมากดเปิดการใช้งานตรงนี้เพื่อเป็นการรับรางวัลการท้าทายอันแรกนะครับ หลังจากเปิดรับรางวัลแล้วก็จะเป็นการเปิดกลไกสนามลมเพื่อไปยังสถานที่ต่อไปได้ด้วยนะครับ ส่วนการท้าทายด่านที่สองนี้นะครับ ศัตรูจะเป็นพวกกลุ่มโจรนะครับผม และแน่นอนนะครับ ให้กำจัดลูกน้องก่อนนะ แล้วก็กำจัดตัวหัวหน้านะครับ ถ้าหากเพื่อนๆทำกิจกรรมแสงนวลเคล้าจันทร์มาตลอดนะครับผมทั้งสี่กิจกรรมเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับเนื้อเรื่องแสงนวลเคล้าจันทร์ตอนที่สองด้วยเพราะว่าเราทำการเก็บคะแนนนะครับเทศกาลครบ หนึ่งพัน คะแนนในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปอีกครั้งนะครับ และในส่วนด่านสุดท้ายของการท้าทายนะครับเราจะเจอกับเฮอริเคอร์เกราะธาตุหินตรงนี้แนะนำให้เอาตัวธาตุที่เราสามารถนำเอาชนะได้ง่ายๆนะครับในการทำลายเกราะอย่างผมนี่เอาตัวธาตุไฟกับไฟฟ้าครับเพราะปฏิกิริยา overload ก็เป็นการทำลายเกราะที่ดีอีกวิธีหนึ่งเลยทีเดียว และเมื่อเราเอาชนะการท้าทายได้นะครับก็จะเป็นการเคลียร์การท้าทายเส้นทางแห่งสายลมโชยอ่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นการท้าทายทั้งหมดหกด่านเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้มาเปิดกลไกตรงนี้นะครับก็จะเป็นการรับของรางวัลชิ้นสุดท้ายเป็นไพโมเจมนะครับแล้วก็ของขัดเกลาอาวุธปลาทูน่ายักษ์นะครับทีนี้เราก็สามารถขัดเกลาปลาทูน่ายักษ์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเป็นตัวขั้นที่สี่แล้วนะครับผม และสำหรับ Primogem หรือเพชรนะครับสำหรับ part นี้ก็ได้อยู่ที่เก้าสิบเพชรนะครับผมรวมกับ part และอีกเก้าสิบเพชรตอนนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรแล้วซึ่งทั้งหมดมีสาม part นะครับคาดว่าน่าจะได้ราวๆประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเพชรก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรมกันนะครับ และในส่วนของรายละเอียดที่ทำการปลดล็อกเมื่อสักครู่ในขณะที่ทำกิจกรรมนี้นะครับคือจะเป็นเนื้อเรื่อง quest ของแสงเงาเคล้าจันทร์ตอนที่สองนะครับถ้าเราทำกิจกรรมทั้งหมดนะครับในส่วนของตามหาแสงจันทร์และเส้นทางแห่งความอร่อยทั้ง part เส้นทางแห่งหินและ part เส้นทางแห่งสายลมก็จะเป็นการเก็บค่าความสนุกของเทศกาลครบทั้ง หนึ่งพัน คะแนนพอดีนะครับก็จะเป็นการปลดล็อก quest แสงนวลเคล้าจันทร์ตอนที่สองก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับรางวัลที่ได้ก็จะเป็นหกสิบ Primogem Hero Wish สามอันแล้วก็เงินอีก สามหมื่น มอล่า ในส่วนของ quest ทดสอบกลไกนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องแยกออกมาจากแสงนวลเคล้าจันทร์นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้อีกต่างหากเอาไว้มารับชมกันอีกคราวหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ